ลุ้นกันค่ะ ว่าวันนี้ได้อะไร โอ้ เป็น อ๋อ มีสแตมป์ด้วย เดี๋ยวบอกราคารับซื้อกันเลยนะ แล้วก็คุยกันถึงเรื่องหยิบอะไรมาก็พูดเลย สแตมป์นะคะ รับซื้อในราคาครึ่งหนึ่งค่ะ ครึ่งนะคะ ครึ่งของหน้าดวง บอกเลยนะคะป้านาถรับซื้อมา ครึ่งหนึ่งป้านาถก็ไปส่ง60ค่ะ ซื้อ50ไปส่ง60ไม่ขายไม่เป็นไร อันนี้ป้านาถแจ้งราคาไว้เพราะหลายคนถามเหมือนกันแหละว่าสแตมป์รับซื้อไหมรับค่ะ บอกเลยว่ารับสแตมป์รับซื้อนะคะ เป็นสแตมป์ที่ไม่ผ่านการใช้งาน รับซื้อในราคาครึ่งหนึ่งของราคาหน้าดวงนะคะ ใครจะว่าอย่างไรรับซื้อถูกเกินอะไรไงก็ไม่เป็นไรนะคะป้านาถตรงไปตรงมารับเท่าไหร่ยังไงป้านาถบอกชัดเจนนะคะ จะอะไรยังไงนั่นก็เป็นเรื่องของความคิดของแต่ละคนเนาะเขาไม่เหมือนกันนะคะป้านาถก็แจ้งชัดเจนว่าสแตมป์รับนะ ครึ่งหนึ่งของราคาหน้าดวงค่ะ ตามนี้ค่ะชัดเจนบัตรที่ระลึก เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาส สมะเนี่ยเห็นไหมคะเขาเขียนสมะ ในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวาพระนันนี่ก็เพี้ยน <laughs> จริงๆค่ะ 80 พรรษาค่ะ 80 พรรษา 5 ธันวาโอเค มาดูว่าแบงค์อะไรนะคะเนี่ยค่ะ เราจะเรียกแบงค์นี้ว่าเป็นแบงค์16 บาทใช่ไหมทุกคน เนี่ยเราจะเรียกตามลักษณะของแบงค์เนาะว่าเป็นแบงค์16 บาท เรามาดูลักษณะของแบงค์กันนะคะ ด้านหน้าของธนบัตรค่ะ ธนบัตรชนิดราคา 16 บาทที่เราเรียกนะคะ ด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชชนิดราคา1 บาท 5 บาทและ 10 บาท ตามนี้เลยนะคะเป็นส่วนด้านหลังของธนบัตรนี่นะคะ ด้านหลังของธนบัตรเรื่องราวอันเกี่ยวเนื่องกับพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชตั้งแต่ทรงพระเยาว์และพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆ อันเป็นคุณูปการอย่างอเนกอนันต์ค่ะ ต่อประเทศชาติ ด้านบนพิมพ์ตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 อันนี้นะคะคือตราสัญลักษณ์โอเคชัดเจนเนาะธนบัตรที่ระลึกชนิดราคา 70 บาท ธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติ ครบ 60 ปีนะคะ ด้านหน้าของธนบัตร พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพค่ะ ฉลองพระองค์ครุย มหาจักรีบรมราชวงศ์ ทรงยืนเบื้องหน้าพระที่นั่ง ภายใต้พระเดี๋ยวป้านาถอ่านผิดป้านาถเดี๋ยวพูดผิด ถ้าพูดเร็วเดี๋ยวพูดผิดต้องพูดช้าๆค่ะณพระที่นั่งไพศาลทักษิณ เบื้องขวาบนพิมพ์ตราสัญลักษณ์ ฉลองสิริราชสมบัติ 70 ปี อันนี้คือด้านนี้อันนี้นะคะ ไปได้รับซื้อ ถ้ามีปกแบบนี้นะคะ 75 บาท ถ้าไม่มีปกก็เท่าหน้าคือ 70 บาท เท่าหน้าแบงค์ค่ะ